สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โค้ชเคหรือเกษราค่ะ วันนี้เกษราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หรือ experience ในการที่เราเป็นคนไทย แล้วมาอยู่ที่ประเทศอเมริกา จะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานกับคนอเมริกัน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยดูวิดีโอของโค้ชเค อาจจะไม่รู้ว่าเราคือใคร ชื่อเกษราค่ะ อยู่ที่เมืองไทยเกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แล้วได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว โดยการแต่งงานกับคนอเมริกัน นี่ประวัติย่อๆนะคะ และตอนนี้ได้มาเป็นครูสอนเทนนิสอยู่ที่รัฐอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกา และได้ทำงานนี้มาประมาณ สิบห้า ปีแล้วค่ะ ในการที่เราจากเมืองไทยมาแล้วมาอยู่ที่อเมริกา มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพื่อนๆ จะไม่ได้เห็นสีหน้าที่ยิ้มแย้มอย่างนี้เมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าเกษราขอให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยฟังไว้ให้ดีๆว่า เพื่อนๆคิดว่าอยู่เมืองไทยลำบากใช่ไหมคะ ทำงานเยอะแล้วได้เงินน้อย หลายๆคนเห็นคนไปทำงานต่างประเทศแล้ว โอ๊ย ฉันอยากจะไปทำงานต่างประเทศจัง เพราะรายได้ดี มันก็ถูกต้องค่ะเพื่อนๆ แต่มาฟังเกษราก่อนว่า คนที่ไปทำงานต่างประเทศ บางคนไปทำงานอยู่ต่างประเทศไปใช้แรงงานอยู่ทาง อ่า Middle East เอาตัวอย่างง่ายๆ มีเพื่อนๆหลายคนไปทำงานอยู่อิสราเอลอย่างเงี้ย นี่ก็ไปใช้แรงงานนะคะ รายได้ดี แต่ต้องเสี่ยงอันตรายมากมาย ยิ่งตอนมีสงคราม เกษราเห็นใจเพื่อนๆกลุ่มนี้มาก เห็นใจทั้งเพื่อนๆ เห็นใจทั้งครอบครัวในประเทศไทย เราฟังตามข่าวนะคะ แต่จะไม่เข้าไปลึกค่ะ แล้วบางกลุ่มก็อาจจะไปทำงานอยู่ที่เกาหลี เราก็ได้ข่าว ได้ข่าวบ่อยๆ บางคนก็ไปทำแบบถูกต้อง บางคนก็ต้องหลบๆซ่อนๆ อย่างที่เรียกว่าผีน้อย เมื่อก่อนเกษราฟังข่าวแล้วฟังไม่รู้เรื่องว่าผีน้อยคืออะไร เออ ฟังไปฟังมาเข้าใจว่าผีน้อยคืออะไร แต่จะไม่พูดถึงสาเหตุที่พูดถึงเรื่องนี้คืออยากจะให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทย หลับตานึกภาพเห็นว่าการที่คนไทยมาอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ทำงาน อย่าไปคิดถึงแต่ว่าโอ้ยเงินได้เงินเยอะแยะ แต่เราคนไทยกลุ่มนี้ที่ได้ออกมาอยู่ต่างประเทศ มันต้อง ประสบ หรือต้องเจอปัญหาแน่นอนค่ะทุกคนต้องเจอปัญหา เราต่อสู้กับปัญหามาหลายอย่างและแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ปัญหาสิ่งแรกคือ คิดฮอดบ้านแน่นอนค่ะ เราไม่ได้มาเที่ยวเรามาทำงานเราต้องอยู่นานมันต้องคิดฮอดบ้านแน่นอน เกษรานี่คิดฮอดบ้านมากๆจริงๆแล้วตอนแรกเกษรามาไม่ได้ตั้งใจมาทำงาน เพราะเราแต่งงานเราต้องมาอยู่ที่นี่ คิดฮอดบ้านค่ะ ถ้าเกษราให้ลองมาเที่ยวสิมาเที่ยวอเมริกาสักสองอาทิตย์โอ้ยสนุกสนานรื่นเริงเดี๋ยวก็กลับไปเมืองไทยกลับไปบอกเพื่อนๆโอ้ยอเมริกา ประเทศใหญ่โตสวยงามไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดี มาแป๊บเดียวกลับไปแล้วแต่คนที่ต้องอยู่ที่นี่อะค่ะ คนที่อยู่ต้องต้องอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ปัญหาเรื่องเรื่องแรกก็คือคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวแน่นอนจิตใจ หลักๆใหญ่ๆตามมาก็คือ ภาษา อยู่เมืองไทยฉันสนุกสนานฉันพูดภาษาไทย มาอยู่อเมริกาตายแล้ว มีคนกี่คนที่เข้าใจ ฉันนะที่ฉันพูดภาษาไทย แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะแย้งมาโอ้ยฉันไปอยู่กับกลุ่มคนไทยนั่นคนละเรื่องค่ะ ถ้าไปอยู่กับกลุ่มคนไทยคุณก็ มีเพื่อนคนไทยเยอะแยะสามารถพูดได้พูดภาษาไทยได้แล้วก็มีความอบอุ่นแต่สำหรับเกษราเอง ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่กับกลุ่มคนไทยเลย ต้องมาสู้ชีวิตที่อเมริกาโดย ฝึกภาษาฝึกขนบธรรมเนียมประเพณีของฝรั่ง นี่คือปัญหาใหญ่ของ ตัวเกษราเองที่มาอยู่ ที่อเมริกา นะคะ แล้วก็ เรามาใหม่ๆเราต้อง ไปอยู่ปะปนกับคนอเมริกัน เรามีความรู้สึกว่าเรา แกะดำใช่ไหม คือมันไม่เหมือนเขาอะ มันมีความรู้สึกแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ทางด้านจิตใจนะคะ เราภาษาก็พูดไม่ค่อยเป็น งานก็จะไปทำงานอะไรอะช่วงนั้นใช่ไหมคะนี่เล่าให้ฟังค่ะว่าต้องผ่าน ชีวิตอะไรมามั่งก่อนที่จะได้มาถึง จุดยืนอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพื่อนๆ สามสิบสี่ปีผ่านไปมาดูผลงานของโค้ชเคเลยค่ะว่าเป็นยังไงเชิญเลยนะคะเพื่อนๆ
Okay.
Right now?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Good job สวยขยี้ใจ
Contract.
Wait.
Wait, what?
สวยขยี้ใจ
สวย
สวยขยี้ใจ
ขยี้ใจ
One more time.
สวย
สวยขยี้ใจ
ขยี้ใจ
Good job.
Yes.
Yeah!
<laughs> จากวิดีโอเพื่อนๆจะเห็นเด็กคนอเมริกันกลุ่มนี้เขาจะ enjoy สนุกสนาน และเด็กพวกนี้ทุกคนเกษราสอนเข้ามาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ตั้งแต่ไม่เคยเล่นเทนนิสมาก่อน เขาเลยมีความสนิทสนมกับเกษรามากเป็นพิเศษ เขามีความสนใจในขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทย เพราะว่าเกษราก็พูดกับเขาประจำว่า ฉันเป็นคนไทย เกษราไม่เคยบอกเขาว่าเป็นคนอเมริกัน เพราะว่าเราเกิดเมืองไทย แล้วเกษราก็จะพยายามสอนเขาให้พูดไทย แล้วเด็กพวกนี้จะมาทุกวันเขาจะถามว่าคำไทยวันนี้จะสอนอะไรคำใหม่ๆ คือเขามีความตื่นเต้น เขามีความอยากรู้อยากเห็นเด็กอเมริกันนะคะ
I lost it.
<laughs> See? Okay, boy and girl, uh, you guys know the coach name, right? Anybody know every coach and you remember? Yes or no? Hand up when you know all the coaches. She know all the coaches. All right, here I am, coach. Okay, oh, oh you guys know me. Okay, thank you. Okay, now. ถ้าเพื่อนๆดูจากวิดีโอนั้น เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเกษราดัง คือในโปรแกรมนี้เกษราเป็นผู้จัดการที่จะวางโปรแกรมเพื่อจะสอนเด็กรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเด็กที่มาช่วย ช่วยเกษราก็คือเป็นนักเรียนของเกษรามาทั้งนั้น อาจจะเป็นอยู่ high school หรืออาจจะจบ high school ไป college แล้วเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเกษราพูดออกไปโดยที่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนไทยเลย ไม่ใช่ว่าเกษราภาษาอังกฤษจะเก่ง จริงๆไม่ได้ไม่ได้เก่ง แต่ความมั่นใจค่ะเพื่อนๆ ความมั่นใจทำให้เราทำอะไรออกไปโดยที่มันเป็นธรรมชาติ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ บางทีเกษราพูดไป เด็กพวกนั้นอาจจะไม่เข้าใจเลย แต่เกษราไม่รู้สึกผิด เพราะว่าเด็กพวกนั้นเขารู้ว่าเกษราเป็นคนไทยค่ะ รู้ว่าโค้ชของเขาพูดถูกมั่งผิดมั่ง แล้วบางทีเขาก็มาสอนเกษราด้วยซ้ำเกษราบอกว่า ถ้าพวกเธอว่าโค้ชเคพูดอะไรผิดไปมาสอน เพราะเราเปิดเราเปิดอะเราไม่ได้เราไม่บอกว่าเราเก่ง บอกว่าโค้ชเคเก่งแต่เรื่องเทนนิสนะ แต่เรื่องภาษารู้อยู่ว่าโค้ชเคไม่ได้เกิดที่นี่ เด็กๆ พวกนั้นเขาก็support เรา เขาจะมาสอนเราตลอดว่าไอ้นี่พูดอย่างนี้หรืออย่างนั้น ถึงเวลาเกษราออกคำสั่งอะไรไปไม่สนใจจะผิดหรือจะถูก นี่คือเรื่องความมั่นใจครับเพื่อนๆ เราทำงานมาเยอะ เรามีประสบการณ์เราจึงเกิดความมั่นใจ ไม่กลัว You go ahead, go ahead, start. You have ten minutes. Hold on, get two hands. Yes, bend your knee down. Good job. Yes, yes.
There you go. And start at your leg. And good job.
เอาละค่ะเพื่อนๆ ช่วงสุดท้ายจะมาสรุปกันเลยนะคะ ตามที่ประสบการณ์ที่เกษราทำงานกับคนอเมริกันมานะคะ คือข้อหนึ่งคนอเมริกันเขาเป็นคนตรงเวลา สมมุติว่าเริ่มงานกี่โมงเราต้องมาให้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเริ่มงานแปดโมง คุณจะมาแปดโมงเช้า อย่างน้อยต้องสิบห้านาทีต้องมาถึงที่ทำงานก่อน ถ้าเราทำได้ คือถ้าเขาวางกฎระเบียบอะไรไว้ เราทำตามเราจะไม่มีปัญหา เราทำอะไร เขาจะให้อิสระเราทำอย่างงานของเกษราหัวหน้าเกษรา เขาจะให้อิสระเกษราทุกอย่าง ให้การตัดสินใจทุกอย่าง แต่ในกลุ่มนั้นเขาจะวางกฎระเบียบไว้ว่า อย่างสมมติว่าเกษราทำงานกับโรงเรียนนะคะ กับสกูลทางโรงเรียนเขาก็วางกฎไว้ว่า เราควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไร เพราะว่าเกษราทำงานเกี่ยวกับเด็กค่ะ ที่อเมริกันเขา protect เด็กมาก เขาถือว่าเด็กเป็นวัยที่ต้องดูแลมากๆ แล้วเกษราทำงานเกี่ยวกับเด็ก เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนให้เคร่งครัด ถ้าเกษราสามารถทำนั้นได้ เกษราจะไม่มีปัญหาเลยกับเจ้านาย เพราะเจ้านายเกษราเขาให้อิสระเสรีทุกอย่างที่จะทำในหน้าที่ของเรา เพราะเขาจ้างเราไปทำงานในหน้าที่ที่เขาคิดว่าเราเก่งในหน้าที่นี้ ส่วนคนจ้างเขาไม่มีความรู้ในหน้าที่นี้ เขามีหน้าที่แค่ว่าให้งานเรา แล้วเขามั่นใจว่าเราทำงานนี้จะต้องดี และผลงานออกมาดี ยิ่งผลงานออกมาดี เขาจะไม่สนใจเลยว่า เขาจะไม่มานั่งคุมไม่มีค่ะ แล้วที่อเมริกานะคะ ถ้าคุณทำงานดี งานนั้นจะไม่หนีคุณไปไหนเลย เจ้านายคุณจะอยากให้คุณกลับมาทำตลอดเวลาเขากลัวจัง อย่างสมมุติเกษราบอกว่าเกษราจะ retire ไปอยู่เมืองไทยด้วยโอ้โหเขากลัวมาก เขากลัวเราไม่มาทำงานให้เขาพูดง่ายๆ การทำงานกับคนอเมริกัน ตามประสบการณ์ที่เกษรามีนะคะ จริงๆแล้วคนอเมริกันเป็นคนที่ ดีในด้านว่าเขาไม่มาจู้จี้จุกจิกกับเรา แต่ที่สำคัญเราต้อง break through คือต้องผ่านกฎผ่านผ่านจุดนั้นไปก่อน ตอนแรกเกษราจะมาเป็นโค้ชมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทางโรงเรียนเขาไม่รู้จักเกษรา เขาเห็นเกษราฮึยายคนนี้เหรอที่จะมาเป็นโค้ชเทนนิสมันเป็นไปไม่ได้ ก็ดูเราสิมันเหมือนที่ไหน มันเหมือนโค้ชเทนนิสที่ไหน ไม่แน่ใจว่าเล่นเทนนิสเป็นหรือเปล่า แต่ทีนี้หัวหน้าเกษราเขาไฟท์ค่ะ เขาพยายามที่จะเอาเกษราไปทำงานกับเขาให้ได้ ต่อสู้กันนานพอสมควร เพราะว่าเขารู้ว่าเรามีฝีมือ พอผ่านจุดนั้นไป โรงเรียนเขารับ เขาบอกเออ เพราะเขาทนหัวหน้าไม่ได้ พอเขารับเราไป เราเข้าไปทำงาน ไม่นาน เขาก็รู้แล้วว่าเรามีฝีมือ ทีนี้ไม่ต้องไปไหนละค่ะทีนี้อยู่นี่ละค่ะ Thank you. Alright, everyone on three.
Avon on three. Avon on three. Bring it in. You guys ready? Avon on three. One, two, three.
Thank you guys. Love you guys.